สวัสดีครับพบกับคนพันเลาะครับ ออกเดินทางอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เพิ่งออกจาก ด่าน มุกดาหารครับด่านตรวจคนเข้าเมืองมุกกำลังจะข้ามไป ฝั่งสะหวันนะเขต ครับมาสามคนคือเก่าครับ
อันนี้บรรยากาศบ่เป็นใจนะฝนตก
ฝนตกครับนะตกตั้งแต่ออกบ้านเลย ไอ้เป็นนำทางพาเที่ยวมานะ เป็นทริปไปกลับครับเบิ่งมือหนึ่งเขาสิได้ไปใส่เนี่ย
มีแผนในใจหรือเปล่าครับ
แม่นครับ
หม่องใดเนี่ย
มันจะได้ไปซ้ำไหนแล้วครับ ครับ เรากำลังสิข้ามไปละ ตรงนี้ก็เป็นหมองสลับเลนเนาะครับ สลับเลนกัน ก่อนจะขึ้นสะพาน รถข้ามมาเองก็ได้ครับแต่ต้องมีพาสปอร์ตนะครับกับเล่มเขียว แต่เขาเอาสะดวกเขาจอดไว้ดีกว่า ข้ามสะพานแล้วครับนี่น้ำโขงโง่ขึ้นลายแล้วนะครับ ถือว่าขึ้นเต็มลิมิตยัง
น้ำโขงหลาย
หลายครับ
คนเข้าบ่ตก
คืนเดียวมันอยู่น้ำเฮาแต่หมองอื่น
น้ำเหนือ น้ำไหลมาจากเหนือมันเนาะ
นี่เขาก็อยู่ถึงสะพานครับเบิ่งวิวน้ำโขง หลายครับครับ มาเที่ยวนี้
อ่านี่น้ำสิคุณ เจ็ดสิบโลทั้งนี้บ่คือเจ็ดสิบโลทั้งบ้านเท่านี้ เจ็ดสิบโลทั้งนี้มีชั่วโมงปลายชั่วโมงกว่า ถนน ถือว่าก็ก็
เจ็ดสิบโลคือบ่ฮอดจักเที่ย
ก็ดีแน่อยู่แต่ว่าก็มันก็
มันก็แคบเนาะ
สองเลนเนาะมันแซงยาก
แสงยาก
ของเราพวงมาลัยขวาแซงซ้ายแซงแซงยากแน่
ผมนี่เขาก็ข้ามมาฮอดฝั่งลาวแล้วนะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวลงไปเฮ็ดเอกสารก่อน <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเอกสารในด่านครับเขาก็ขอกันไว้นี่ก่อน ฮอดทางเขาแล้วครับนี่ เขาไปอีกว่าแม่นสิบกว่าโลนะ
ประมาณสิบสองโล
สิบสองโลเด้อ เมืองชัยภูทอง เข้าไปพระธาตุโพนครับ ฮอดแล้วครับนี่ เขามาจากถนนประมาณสิบกว่าหลัก นี่ ให้เพิ่นพาอ้อมไปทางหลังเลยตัวนะ
มองประจำ
อืม
งัวงัวงัวน้อยงัวน้อย
นี่อ้อมหลังเลย หน้าพระธาตุเลยตัวนะ ดวงดีอยู่ฝนหยุดให้
เศร้าพอดีเลยเนาะ
แม่นครับ ให้จอดใส่ข้างวัดนี่เด้อ
นี่แหละข้างหน้าวัดเลย
ถึงแล้วครับวัด เจติยารามพระธาตุโพน
โอเค
อ่าถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไป ถึงแล้วครับ โอ้ดวงดีครับ ฝนหยุดครับ <laughs> ฝนหยุดพอดีเลย ทำบุญครับ ก็ นั่น เปลี่ยนสายสิญจน์มานะ
ใส่สีเก่า
นี่ครับค่าจอดรถตามระเบียบ ฮะ อ่าแต่งตัว <laughs> ยังคือปล่อยลากปืนกับเปื้อนหมดเลย อืมครับ เรียบร้อยครับเข้าวัดได้ ไป ครับมาฮอด ไปทำบุญกันครับ
น่าจะได้มา พี่กายเนี้ยมาแล้วเธอเน
ปีเขามาปีไก่นี่เนาะ อืมปีนี้ก็เลยมาใหม่
เป็นมาแก่พี่กายในบาร์
อืม
ปีนี้ก็มา
บรรยากาศในวัดครับ
ถ้าเอาหมองนั้นได้นะ
ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่เด้ นักท่องเที่ยวนะยังเข้ามาอยู่ขนาดเมื่อฝนตก ครับองค์พระธาตุแต่เขาจะไปซื้อเครื่อง ฝั่งทางนู้นนะครับ พระธาตุ จังมากราบไหว้เพิ่นเขาไปซื้อเครื่องไหว้กัน อืมมาฮอดเพลพอดีครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับผมนะ อืม
เพล
เพลพอดีครับ
มาหอดวัดพอดีเพิ่นตีกลองเพล
ไป เอาไปไหว้พระธาตุครับ จากเฮ็ดธุระ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับ มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อย ดีครับครับโอ้สุดยอดฝนหยุดพร้อมครับอืมรถตีแฮงเลยเนาะ
กินตัวนี้พอดีมันตัก
ครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวครับ ภายในวัด เอาไปบูชาของก่อน เนาะ
ไปทางไหน มามาแก้มันบ่
แม่นครับ
แม่น
เออให้น้องเพิ่นพาเฮ็ดให้สร้างฮู้เพิ่นพาเฮ็ดเรื่องแก้
เอาบ่เป็นหยัง
อืมบ่
เรื่องหยัง
เดี๋ยวหนู
เป็นหยัง
เอาเฮ็ดได้อยู่แม่นบ่เออ
ไปอันนั้นก็ได้แม่น
<laughs> ครับผม
คันนี่ก็ใช้บริการตะเพงนี่เด้อ
ครับ ไปครับเอาไปซื้อเครื่องก่อนเอามาแก้บะไว้ปีกายนี้ ปีนี้เอามาใหม่ อืม ไป อืม
แก้แล้วนะ
อืมเดี๋ยวยายเพิ่นจัดให้อ่า เขาก็จะมาเฮ็ดแคร่เนาะจากปีกายนี้ที่ได้มาบนมาบาเพิ่นไว้
บ่บ่ได้ว่ามีแต่มาแก้ ก็หมดเท่านี้ว่าจ้ะ แล้ว เท่าใดเท่าใดยัง มีบ่เงินน้อยมีบ่
ห้าพันกีบ ไป หลังจากนั้นได้ละอืม
นะสิไปเอาบูชาเครื่อง
ท่านได้เขียนนี่ เย้เพิ่นพาเขียนก็ได้ตัวไอ้เราแนะนำไปให้ ไปไปเขียน
อันนี้บูชาได้
เออต้นละเก้าพันมัน
ต้นละสาวพัน
อันนี้โอนได้ป่ะจ๊ะ
บ่ได้
โอนบ่ได้ บ่แลกมาละ
เออ
อืม
เออบ่ได้ โอนแล้วมันออกไปนอก แต่ว่าน้ำหันน้ำมันนั้นเขาโอนได้
สีแดงก็
เก้าสี่สิบ
สี่สิบ
อันนี้เพิ่นไล่ เพิ่นไล่ห้าสิบ
อืม
ให้เท่าได้ก็ยากให้ก็ได้ บัดนี้เราต้องเขียนบ่
แม่น
เขียนบ่มาพี่ก็ได้
เด้
เย่แล้ว
เขียนให้รถ
หาเขียนนะ
แม่น
มันล้นยกของไว้ให้ เย่แล้วสิพาเขียนครับ
โดย อันนี้เดี๋ยวจะถามว่า
เป็นการเขียนคำบะครับ ที่เคยบาไว้เพิ่นก็จะถามว่าชื่อว่าจั่งใด อยู่ไสครับเฮ็ดตามที่อยู่
เรื่องขาดไม้ทันที
ถ้าเราเคยบะเรื่องใดไว้เราก็บอกเพิ่นครับเพิ่นจะเขียนลงในไอ้คำเขียนนี้ให้
บาย คือนะคะว่าอยู่ดีมีแฮง
งานสุขภาพร่างกาย เขาก็บอกเพิ่นครับว่าเราบาเรื่องใดไว้แหน่เพิ่นจะเขียนลงในตัวนั้นให้ ตัวใบ ที่เพิ่นเขียนคำบาคำแก้ให้
แม่นแล้วเราก็ได้ประสบผลสำเร็จ
อืม
มาขอแก้
ถ้าได้ตามที่เราต้องการได้บนได้บาไว้เราก็ต้องมาแก้ตามที่ บนบานไว้ครับ ซึ่งปีที่แล้วเราก็ได้มาเอ่อตกรอบปีนี้เราก็มาอีกรอบ รอบปีเราก็มาแก้อีกรอบครับ นะครับ จะมีพวก อ้ายเพิ่นพวก เพิ่นบริการอยู่ครับที่เขียนคำแก้คำบาต่างๆ บรรยากาศภายในวัดครับคึกคักมานะ ญาติโยมมาหลาย ผู้เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็มาเฮ็ดตามคำที่ขอไว้ครับ นะครับ นะครับ ครับ หลังจากเขียนคำพระคำแก้แล้วเราก็จะมาหาหลวงพ่อเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดพิธีให้ครับ หือ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นมาให้จังนั้น ครับบรรยากาศครับ คึกคักครับมันนะ มาหลายครับ ถึงจะฝนตกแต่ก็พากันมาหลาย
คนก็จะมาหลาย
อืม
คนก็คอยทยอยมาอยู่
อ่า
โอ้
อืม นี่ครับ
อันนี้เฮาบ่ฮู้เนาะ
ครับผม
มันมันมีบักพร้าวนะเฮาก็เลยได้ไหม
เพิ่นนี่เลยพอดีแม่เพิ่นแนะนำเนาะเฮามาแก้บะ ว่ามีหยังแหน่
มีมีโกะนะมันหมดไหม เพราะว่าก็บ่เคยว่าว่าเที่ยวไม่ได้มาแก้ อันนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่ จึงว่าได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็ซื้อบักพร้าวมาคนละหน่วยคนละหน่วยก็เลยว่า
อืม
อันนี้ตัวบา
ผู้บางคนเพิ่นก็มาแก้แล้วก็บาต่อครับ เขาก็
วันนี้ต้นต้นบาต้นแก่เป็นสองบ่ แก้เบิด
แก้เบิดสองครับ
เพราะว่าได้ ของเพิ่นว่าเป็นต้นโพเงินผู้ค้ำมันก็ต้อง เออ ต้องเอาบาไปแบบนั้นเลยเนาะ แม่นจ้ะ
ครับ ช่วงนี้ก็รอครับ รอหลวงพ่อเพิ่นไปสันเพลก่อน
เออของของของ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุพุทธบูชา ธัมมบูชาสังฆบูชาอิมานิมายังภันเตกัปปาลุขาผลพระนังตัมพระนังมาลาบุคังปัจจนะทนังสัพปริวรังอุทกังวรังพุทธัสสะ ธัมมัสสะสังฆัสสะสาธุสาบูชามาคันเตคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสังฆเจ้าองค์ประธานพลเจ้าบ่แห่งคำเลืองมามื้อนี้ก็ได้มีลูกเพิ่งดานเพียน ได้มายกขันขอยอขันไหวได้มาขอ ถวายเครื่องบูชาคณะสุวาบอกโตโต้และไม่ออกที่ครอบครัวครอบครัว มาจากบ้านนากลาง เมืองงอยแขวงหลวงพระบางมามื้อนี้ลูกหลาน ได้มาขอถวายต้นกระเพิกสองต้นขอถวายเพื่อบูชาแก่องค์ประธานพลเจ้าบ่แห่งคำเลืองจงมาเอ่ยอวยเจ้าของลูกหลานด้วยเถิน ถ้าว่าหับแล้วก็ขอจงอวยชัยให้พรนำไปคุ้มไปครองปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าทางด้านหน้าที่เวียกงานก็ขอให้หั่งให้มี ร่ำรวยขึ้นไปกว่าเก่าและให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลูกหลานตลอดปีและตลอดไปนั่นด้วยเถิดสาธุแก่บาแก่บนขน้อยชื่อว่าแม่ออกสวิวันเทพไกรสอนและพ่อออกอนุสรณ์ ภูสมนึกมาจากบ้านปากซองแขวงจำปาสัก ได้มาขอแก่บาแก่บุญในเมื่อก่อนลูกหลานเคยบาบุญไว้เรื่องการค้าการขายและเฮ็ดธุรกิจให้อยู่ดีมีแห่งหาเงินหาคำปัจจุบันนี้ก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้ว ลูกหลานจึงมาขอแก่ขอโกทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยบาบุญไว้เพื่อปกป้องปกป้องกันแก่บาต่อมาขนอนสวรรค์ในความเดียวกันเลยเด้อ อายัญจะโคทาคินาทินาสังคัมพิสุปฏิปิตาติคารตังทิตายาสาธนาโสอุปกัมปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปุสาจักตาอุรราภารัญจปิคุนามานุปาทินังตุเหเหปุญญังปาสุตัง อานาปากันติ สาธุสาธุสาธุ นะขอให้อยู่ดีมีแห้งบุญขับบุญสู้เป็นบุญเป็นกุศลในลายต้นเงินขึ้นอาถาดเด้อต้นเงินคันป่วยขึ้นอาถาดเด้อบ่ได้มีบากระย่อคันบาไว้เด้อ
นะครับเราไปไหว้องค์พระธาตุโพนกันครับ หลังจากเขาเฮ็ดแก้บะเรียบร้อยแล้ว ไปดอกไม้แล้วครับ เพื่อ จะไปไหว้พระธาตุโพนกันครับ เล็ก
มื้อนี้ถือว่าคนหลาย
คนหลายครับคนหยุดเราเยอะเลย แป๊บนึงครับ
มีคนว่าฝนตกแท้ๆเนาะ
อืมขนาดฝนตกยังหยุดให้ครับ ถึงพระธาตุนี้
ได้ต้องซื้อเครื่องไหวจังงาม
จุดธูป อ่ะต่อไปจุด จุดรวมกันเลยลูกสามอัน ครับ กำปลายธูปนะลูกมันจะจุดง่ายกำปลายธูปให้มันติดกันเออนั่นแหละ คนหลายครับมานะเต็มวัดเลย อืม นะครับจะ เวียน
ของเชิญสามลูกคือเฮาจะออก
จะเวียนอ้อมองค์พระธาตุครับ ถวายนี่ก็ได้จ้ะนี่ถวายฟังนี่ก็ได้ นะครับหลังจากเฮาไหว้องค์พระธาตุโพนเรียบร้อยครับเราจะพากันไปกินข้าวปุ้นมานะ มาถึงนี่ต้องมากินข้าวปุ้น
พามาฮอดวัดโพนต้องกินข้าวปุ้น
แม่นครับ
ผู้ใดบ่กินข้าวปุ้นวัดโพนมาบ่ฮอด
แต่ดีเลยเมื่อในฝนมาถึงฝนหยุดให้โอ้
หยุดให้เนาะถือว่าเพิ่นก็เป็นใจ
อืมเพิ่นเป็นใจให้อยู่นะครับ
คนมาก็ได้มาไหว้มากราบเพิ่นแต่จากฝนที่ว่าแห้งคักเลย
ออกมาจากบ้านฝนบ่คิดว่าจะหยุดเลยครับ แต่ก็หยุดให้
ให้เลย
เราจะไปกินข้าวปุ้นกันต่อจากนี้